สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมวีโอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมวิ่งหนีทุงทุงนั่นเองนะครับ เสียงเฮียอะไรวะเนี่ย ไป ไปกัน เตรียมตัวให้พร้อมในสามเอาไม่ทันได้กินเลย มันเพิ่มความเร็วอยู่ที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ฮึบอุ้ยไม่โดน ผมจะเล่าให้มันตกอะครับทุกคนไอ้ฮึบไอ้ไม่บอยไอ้ไม่บอย ฮึบ ไอ้จิกกระปุก ไปละ ที่จริงผมเป็นคนเล่น เล่นนานอยู่นะครับ ไป ดูครับ อึ๊บ ไม่หล่น ดูสเต็ปของตุงตุงเออหล่นหล่น เจ๋ง สเต็ปของฉัน เนี่ย รอให้มันขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ อาหล่นต่อครับ หลังจากนั้นเราก็หล่นต่อสิครับรออะไรอ้าวหล่น มาสิ มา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 อ้าว แฮ่หลอกหลอกหลอก เราต้องแบบยังไงอ่ะ ต้องอยู่ตรงเนี้ย ก็ให้มันมาแล้วก็พึบเออแบบนี้แหละ ยังเฉ แต่ยังไงก็ เสียเวลาเปล่าครับทุกคน เสียเวลาเปล่านะครับทุกคนอ้ายหล่น ยังไงแล้วก็ อยากไป ด่านที่แปดเลยนะครับ หล่นไปไปต่อ ตุงมาฮึบชึบไปได้ ผมว่าผมรอตรงตรงตรงนี้ดีกว่า มันจะอืมอ่ะอ่ะเออเยี่ยม จะไป ผมเป็นคนที่ เซียนออบบี้มากเลยนะครับแม้จะตกผมก็ ขึ้นไปที่เดิมได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูไอ้บาเลริ เอา เดี๋ยวไปดูบาเลรีน่าคาปูชิน่านะครับเป็นหัวอย่างเดียว ให้เรากระโดดนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ เนี่ยอีกไม่นานก็นั่นไงเจอแล้ว เนี่ยตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละที่ยากที่สุด ถ้ามันมาจังหวะนี้นะครับ ให้รีบกินนี้ รีบกินโค้กนะครับ ถ้าใครได้มาแล้วนะครับ แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แค่นี้ครับ แล้วก็ดูจังหวะตรงนี้ด้วย ตอนนี้ โอ้ เกือบโดนเลเซอร์แดง เอ่อ ตอนนี้หนาวมากเลยนะครับตอนนี้ อ้าว ยังไงแล้วก็ ฝากขอบคุณเกมนี้ที่สร้างมาด้วยนะครับ เอ้ย สนุกมากเลยนะครับ ใครที่เคยเล่นแล้วนะครับ มาบอกความรู้สึกที่ช่องนี้ได้เลยครับ บอกความรู้สึกเลยนะครับ บอกความรู้สึกนะครับว่า ความรู้สึกเป็นยังไง ครับไปครับ ไปกันไปกัน ฮึบฮึบว้ายหล่นเออเจ๋ง แม้จะหล่น แต่ก็ ค่อยค่อยโอ้เจอแล้ว นึกว่าใครบินผ่านไปฮึบอุ้ย ฮึบ มาเอาเงินกันโอ้ย เฮ้ยเงิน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  ได้เงินแต่เก็บไม่ได้เฮ้ยอุ้ยรู้แล้ว ทุงอยู่ไหน ทุงอยู่ตรงนี้ ฮึบไปไปไปอ้าวหล่นอีกแล้ว เราให้ทุงมา ไม่สามารถแกล้งเพื่อนได้ ฮึบกับดัก ฮึบ เอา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  กับดักกับดักเงินกับดักเงินทุกคนกับดักเงิน ฮึบ อ้าว หล่นพร้อมกันเลย ฮึบกับดักเงิน หล่นอ้าวไม่หล่น ไว้ ยังไงแล้วก็ได้ อุ้ย เกือบคนเกือบโดนเกือบโดนมันเล่นงานแล้วไง ไป เอาโดน ผมอยากได้อันนี้มากเลยดาบแล้วก็ เอ่อสร้างสำเนาของคุณเองนะครับ ตอนนี้ผมจะถึงพรมแล้วแต่ผมไม่ต้องการพรมเออพรมก็ได้ แต่อันที่ผมไม่อยากไม่อยากเอาก็อันนี้แหละ เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอ๊ะ อาจจะวางกับดักอยู่นั่นแหละ เอ๊ะไป เลส อ้าวไม่เลส ไม่เลสไม่เลสอีสไม่เลสโอ้อะไรวะไม่เลสซิโอ ตัวอะไรอะอเลสซิโออะไรอะไม่รู้ กับดัก กับดักขวางทางกับดักทางทางโอ้ทางทาง โอเคครับ อ่ะไม่มา เอ้า ชิบหาย เฮ้ยรอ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 ที่ของเรารอที่ของเรา จุ๊บ ไป โอ้ยไม่ได้ ตายครับโอ้ไม่ตาย อึ๊บ เออไม่โดน อึ๊บอึ๊บ อย่าบอกนะว่า หล่นนี่ เดี๋ยว โอ๊ย นี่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  เอามันไม่เพื่อนเงิน เพื่อนไม่รับเงินครับ เพื่อนบอกว่า ฉันมีเงินอยู่แล้ว แต่ว่าผมบ่นมันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมให้มัน เงิน ว้าย โดน ไม่น่าทำเลยทุกคน เอ๊บเอ๊บอ้ายหล่นอีกแล้ว อ้าว มานี่สิมานี่ พ่อหนุ่มหลอด พ่อหนุ่มสูงทุง อ่ะหล่น <laughs> กากว่ะ ไอ้ตรงตรงนี้มันกากจริงๆแล้วผมเก็บเงินก่อน เอ้ยเก็บเงินไม่ได้ อ่ะมันมาแล้วอ่ะอึ๊บ เอ้า <laughs> ไม่น่าไม่น่าย้อนสอนมาเลย ไป Let's go อ้าวติด ฮึบ กับดักแล้วต้องอยู่ใกล้ระหว่างมันนั่นเองนะครับ <laughs> มองไม่เห็นมันกระโดดได้ ไปกับทุกคน <gasps> ไปอเลเซีย ไปอ้าวไม่กดอ่ะโอเคไป ไปกันอเลเซีย เลเซีย ไป เฮ้อ ว้า ตรงนี้แหละผม ตรงนี้แหละที่ผม เคยผ่านนะครับ ตรงนี้คือแบบโคตรยาก บอกเลยโคตรยาก โอ้ยเกือบ โอ้ย ปักกล้วย ไปไป ไปว่ายว่าย โอ้ยโอ้ยโดนโดน เอา เอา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 ตายจะตายจะตาย เฮ้ยบุบัติละโกตีโล เออเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่เอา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 เย้ สำเร็จ ไม่ได้อะไรมาเลย ทุกคนมันไม่ได้อะไรมาเลย งั้นผมเล่นปกติ เล่นปกติ ไหนทุงผมอะ ทุงผมอะ ทุงผมอะ ทุงผม ทุงผมอยู่ไหน อย่าบอกนะว่า เกิดไหม เออ นี่เอาเงินออกมา ให้ผู้คนรับ ไปจู้ เออมาแล้วมาแล้ว ผู้ ที่ มีอำนาจสุด <laughs> มันดิ ผู้ที่มีอำนาจสุดก็คือ ฉันเอง ดี เอ้า อะไรอะ อะไรอะทุกคน ผมไม่เห็นมี อะไรเลย อยากได้อะ ไอที่วิ่งแบบนั้นอะ อืม ตักลง
มาได้ไง โอ้ย ชี้หน้าเราอีก โอ้ชี้หน้า
อ่าผมไม่อยากพูดอะไรเลยครับ ตอนนี้ผมเบื่อมาก ผมนึกว่าหยุดคลิปไปตั้งนานแล้ว โอ้โห ผมมองไม่เห็น โทษทีครับ ผมจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้าร้อยพันปี มามามา กับดัก ไอ้ยามันอยู่ได้วะ ทำยังไงถึงมันอยู่ได้ครับ ใช้ผมละน้องใช้ผมใช้ผม ใช้ผมน้องใช้ผม ใช้ผมมาแหละน้องใช้ผม ต้องรอประมาณโอ้โห ไม่อยากบอก เฮ้าดาบมา คุณดาบมา ฮึบจงชิงชิงอ้าว <laughs> มันเอาไว้ทำกับใครอ่ะ มันเอาไว้ทำกับใครอ่ะ เอาไว้ฟันทุงของคนอื่นเหรอ แต่ตอนนี้ทุงเราจะมาแล้วนะ โอ้ย ไม่โดน นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ฟันไม่ได้ เราจะสู้กับทุง นี่นะ มันไม่ได้ทำให้ ไอตัวอุกาอะไรเลย มันไม่ได้ทำมา แต่ว่า นี่นะโอ้ยไม่ได้ ไปเถอะ เอ้ย เอาไม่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  ไป เอาไว้
ไปห้องให้ไปดูข้าว
อืม
ดูอะไร
บ๊ายบายนะ